สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งเทรนนิ่งแคมป์นะคะ วันนี้เราก็มา Open Workout ซุปเปอร์บอนกับน้องโอ ก็ จะพาทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศว่าข้างในเป็นยังไง ร้อนมาก บอกแค่นี้ไม่ใส่
เอายัง
Open Workout พี่โอบอกไม่ไหวกล้องให้หน่อย
แม็กตองไม่ทำงานอีกแล้ว
ไม่ไหว <laughs> นี่บรรยากาศดูเด็กๆค่ะ ค่ายนี้นะคะ รับทุกเพศทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กเล็กแบบบอกไปถึงคนแก่ ก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศค่ะว่าเป็นยังไง อ้าว
พี่โอตองยังไม่ได้ถ่าย ล้อเล่น
ไม่ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่น
นี่นะคะ workout นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอถ่ายพี่โอ๋เก็บพี่โอ๋ช็อตก่อน
นี่นะคะคือแบบ เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังการทำงาน นี่ นี่คือเบื้องหลังการทำงานนะคะ เวลามาแบบ Open Workout แต่ละทีก็จะแบบประมาณนี้ นี่เข้ามา นี่นะคะ เทรนเนอร์เกย์ผอมมาก พี่เกย์น้ำหนักเท่าไหร่ละ
อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ด
อีกนิดนึงตรงจะถึงแล้ว
อ่ะ
จะถึงพี่เกย์ละ นี่เทรนเนอร์ พี่ช้างนี่เทรนเนอร์ชื่อช้างนะคะจะสอบถามว่า น้องโอ๋กับซุปเปอร์บอนร่างกายเป็นไง
โอ้โหฟิตมาก
ฟิตมาก ใครฟิตกว่ากัน
ทั้งคู่ทั้งคู่ครับ
ไม่มีใครมากกว่ากัน
ผมซ้อมหนักมาก
โอเค ฝากฝากคนไทยมาเชียร์หน่อยเร็ว
เอ่อฝากคนไทยครับช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับสำหรับซุปเปอร์บอนแล้วก็น้องโอนะครับใช่ครับ
วันที่ห้าเมษายนนะคะ
ครับครับจริงจังมากนะ
จริงจังมากแพ้ไม่ได้ทั้งคู่
ครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เฮ้ยอะไรวะอะไรที่รู้เหรอ
เขารอพี่บอลคนเดียวอ่ะ ไม่รีบคนอื่นรีบ มวยถูกคู่อะ
เออถูกคู่จริง
วันนี้อากาศร้อนมากทุกคนประเทศไทย จะสี่สิบองศาแล้วอ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นแบบภาพบรรยากาศเบื้องหลัง Open Workout ที่แบบไปถ่ายนักมวยแต่ละค่าย เวลาเขาจะต่อยแบบรายการใหญ่อย่างเงี้ยพวกซุปเปอร์เล็กน้องโอซุปเปอร์บอนกันฉายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีแบบสื่อสำนักข่าวมาถ่ายมาสัมภาษณ์ แล้วก็รวมของถึงของ ONE Championship ด้วย คุณก็อยากทำงานที่มันดีนะ
จ้ะ
เลี้ยงไอติมหน่อย
ได้พี่บอลพี่บอล
ต้องเลี้ยงไอติมเลี้ยงไอติม
บอลจะเตะได้ยัง
โชว์ก่อน
มันยังไม่เริ่มจะเตะยังไงล่ะ
เอาหนักๆนะพี่เก
เลี้ยงไอติมหน่อยเร็วน้ำหนักขาดอ่ะ
หนักขาดด้วย ที่บ้านมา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  มา มา มามามา มา มามามา ไปมามามาไป ไปมามามาไปที่ไปมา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 ไปขา ไป ไปโก้โก้ โก้ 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 มามามาไป ที่ไปมามา แข้งเว้ย เว้ย โอ้มามามาโอ้มามาโอ้มามาไป คอยมาไปโก้โก้ ตายาวโก้ โอ้ยต่อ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 ย โอ้ย ตีนไปต่อยตีนไป ต่อยต่อยตีนไป ฮับฮับโอ้ยต่อยต่อยโอ้ไปขา
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เก็บบรรยากาศ Open Workout ที่ค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิงแคมป์มาฝากนะคะ ก็ ภาพเบื้องหลังเวลาเรามีการ Open Workout ก็จะแบบประมาณนี้ทุกครั้งทุกไฟท์ที่เป็นไฟท์ใหญ่ๆ เช่น ONE Fight Night หรือไม่ก็ ONE ลุมพินีที่แบบสามเดือนครั้งหนึ่งที่เป็นนัดใหญ่ ประมาณนี้ค่ะ เก็บมาฝากทุกคนนิดๆหน่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายแล้วก็ไม่ได้มีช่างกล้องมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างน้อย YouTube ก็ยังแบบ ได้เคลื่อนไหวหรือหรือให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศว่า เวลามาทำงานหรือเวลามาอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนี้ ก็ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง Tong Thanchanok ด้วยนะคะ ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆ พูดทุกคลิปว่าพยายามแต่ ก็พยายามแล้วได้แค่นี้ <laughs> ก็ฝากทุกคนดูคลิปฝากแชร์ดูเยอะๆ แล้วก็ มันมีกดเหมือนแบบกดดาวกดอะไรก็ฝากส่งให้ด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ มี Facebook ด้วยแล้วก็ ไอ จี ก็ติดตามเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ให้ติดตามค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย